อ่ะ ลองเอาไปใช้ดูดูลูก แต่อย่าเอาไปเล่นกันนะลูก มันอาจจะเกิดอันตรายได้
หูแรงมาก แรงใช่ไหมใบหยก งั้นเธอลองนี่ดิ เฮ้ย เฮ้ยใบหยก
อ่าลูกๆ แม่จะสาธิตการใช้เครื่องดูดฝุ่นนะลูกนะ
ค่ะแม่ มันใช้ได้แค่แบบนี้เหรอคะแม่
ไม่จ้ะลูก มันสามารถถอดหัวขึ้นมาได้ด้วย
โอ้เท่จังเลยค่ะแม่
อ่ะ ลองเอาไปใช้ดูดูลูก แต่อย่าเอาไปเล่นกันนะลูก มันอาจจะเกิดอันตรายได้ อ่ะอ่ะลูกไปหาดูดทำความสะอาดไป
ปิ่นมุก เราจะใช้เครื่องดูดฝุ่นดูดอะไรก่อนดีอะงั้นดูดฝุ่นแถวๆนี้ไปก่อนแล้วกันนะ หูแรงมาก แรงใช่ไหมใบหยก งั้นเธอลองนี่ดิ เฮ้ย เฮ้ยใบหยก <laughs> กลายเป็นฝุ่นไปแล้ว เหมาะกับเธอจริงๆเลย ที่เป็นแค่เศษขยะ <laughs>
นี่ปิ่นมุก
คุณแม่
นี่ลูกซ่อนอะไรไว้ข้างหลังน่ะ
เออไม่มีอะไรค่ะแม่ ไม่มีอะไร
บอกแม่มาซะดีๆ ลูกเอาอะไรไว้ข้างหลังน่ะ
ก็ได้ค่ะ
อ๋อ มันก็แค่เครื่องดูดฝุ่นสินะ
แต่มันคือเครื่องดูดฝุ่นที่มีใบหยกอยู่ในนี้ค่ะ
ฮะ ใบหยกอยู่ข้างในนี้อย่างนั้นเหรอ ฮะ รีบเปิดเอาน้องออกมาเร็ว
คุณแม่ ใบหยก คุณแม่ หนูติดอยู่ข้างในนี้กับเศษฝุ่นค่ะแม่
ปิ่นมุก ทำไมลูกทำกับน้องแบบนี้ เครื่องใช้ไฟฟ้าน่ะก็ห้ามนำมาเล่นเด็ดขาด ห้ามเอามาใส่กัน ไม่ว่าจะเป็นเครื่องอะไรก็ตาม ต่อไปนี้อย่าหันเครื่องใช้ไฟฟ้ากับคนอื่นนะลูก อาจจะได้รับอันตรายได้
ค่ะ คุณแม่ หนูจะไม่ทำแบบนี้แล้วค่ะ หนูจะไม่เล่นอะไรแผลงๆแบบนี้อีกแล้ว
อ่ะอ่ะพากันไปเล่นข้างในได้แล้ว
ปิ่นมุก ฉันยกโทษให้นะฮะ ฝากกดติดตามช่องโกโกวาแฟมิลี่ด้วยนะคะ มีคลิปประจำวันของพวกเราที่สนุกสนุกเต็มเลย กดเลย